iPhone สิบหก Pro ได้มาแล้ว ในวันแรกจะบอกเทคนิคว่าต้องทำยังไงนะครับ ถึงจะได้ iPhone ในวันแรกที่เปิดตัวโดยที่ไม่ได้จองเลยนะครับผม สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง iTec นะวันนี้มาพร้อมกับ iPhone สิบหก Pro นะครับผม หาซื้อได้ที่ไหน คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ผมอ่ะ เป็นคนที่ไม่ได้จองตั้งแต่แรก เพราะไม่ได้ตั้งใจจะเทรด ไม่ได้ตั้งใจจะขาย กว่าเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่วันที่อะไรอ่ะ สิบสามหรือเปล่า สิบสาม เย็นวันนั้นไม่ทันนะครับผม กว่าจะรู้ของหมดแล้วนะครับ ก็มีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทางนะ มีทางเลือกไม่กี่ทางก็คือ หนึ่ง เปิดจองทะเบียนออนไลน์ผ่านช่องทางต่างๆ ที่เรากำหนดไว้เปิดขายไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส True หรือว่า iStudio Banana หรือว่าต่างๆ ที่เขาเปิดจองนะครับผม คือจองตอนนั้นก็ไม่ทันนะครับในช่วงแรกๆ ในช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า ช่วงนั้น คือเครื่องหมดทุกช่องทาง แต่มันก็มีบางสาขานะครับ ก็เติมของบ้าง แต่เราก็ไม่ทันนะครับ แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือหลังจากวันที่ก่อนหน้าเนี่ยไม่กี่วัน สองสาม วัน หลายเว็บไซต์เปิดให้จองโดยการที่ว่า ให้ลงทะเบียนจองแต่จะไม่ได้ของวันที่ ยี่สิบ แล้ว เขาประมาณว่าได้วันที่ สี่ ตุลาเป็นต้นไป วันที่ แปด ตุลาเป็นต้นไปนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือว่าเราอ่ะจะได้ของแน่ ตรงรุ่นตรงสีที่ชอบนะครับ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะไม่เห็นสีของจริงนะ มันก็ต้องเสี่ยงเอานะครับ แต่ก็การันตีได้ว่าได้ได้สีได้ขนาดที่ได้แน่นอน เพราะสีบางอันอ่ะ เราดูจากรูปถ่ายที่เขาโชว์โฆษณาตามสื่อต่างๆแล้วก็พอมาจับจริงๆอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมเห็นหลายคนเสียใจมาแล้ว เพราะว่าหลังจากเปิดตัวบางคนจองสีทะเลทรายไป คิดว่าจะเข้มคิดว่าจะสีน้ำตาลจ๋าแต่ก็ผิดหวังไปตามๆกันนะ ก็หลายหลายคนก็ชอบมาแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับผม ส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับก็คืออาอาจจะไม่ได้ของตรงตามวันที่ต้องการนะครับ ในการที่จองออนไลน์เนี่ยหลายเว็บไซต์นะครับผมเห็นแบบว่าเพื่อนๆในกลุ่มในโซเชียลเนี่ยมาบ่นกันเยอะก็คือ เราจองเนี่ยในออนไลน์บอกจริงไม่ได้รับของวันที่ ยี่สิบ จะได้รับของวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แต่ปรากฏว่าก็โดนเลื่อนไปไม่มีกำหนด หรือว่าบางคนเนี่ยโดนเปลี่ยนสีกระทันหันก็มีนะครับถึงแม้ว่าจองสีทะเลทรายไป แต่สุดท้ายก็มีมาถามว่าเฮ้ยสีนี้ไม่มีจะให้เลือกตัวเลือกที่สองที่สามหรือเปล่านะครับหลายคนก็มาบ่นกัน แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือซื้อผ่านพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เขาจองทันนะครับไม่ว่าจะเป็นขายใบจอง นัดรับเครื่องที่ร้านนะครับผมหรือไม่ก็ขายเครื่องต่างๆนานา นัดเจอการจะโอนจะส่งของก็แล้วแต่แต่ก็ต้องเสี่ยงกับการเจอมิจฉาชีพนะครับ ก็ต้องระวังกันหน่อยช่องทางนี้ อีกช่องทางหนึ่งช่องทางสุดท้ายนะครับผมผมเป็นช่องทางที่ผมเลือกก็คือว่าไป walk in ในวันที่ของขายของเปิดตัวเลยนะครับ ซึ่งเป็นการ <laughs> วิธีที่เสี่ยงแล้วก็ต้องลงทุนลงแรงพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ จากประสบการณ์การเดินหาการ Walkin ในวันแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบ ที่เปิดขายวันแรกนะจะเป็นเช้าวันศุกร์นะครับ ซึ่งผมก็ต้องรีบไปทำงานเดี๋ยวไปทำงานไม่ทันนะครับผม ก็เลยไปเดินเดินสายหาร้านไหนที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับ ซึ่งผมพักอยู่แถวแยกหลักสี่นะ เป้าหมายก็คือ ที่เปิดไวที่สุดก็น่าจะเป็นศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับผม ก็ซึ่งเป็นสาขาที่ผมจองรับของ iPhone สิบห้า Pro ไปเมื่อตอนปีที่แล้วนะ ซึ่งตอนนั้นจองทันก็ไปเปิด ซึ่งจากประสบการณ์ผมไปสาขาเนี่ยรู้สึกเหมือนว่ามันเงียบๆ รอบแรกมีผมรับเครื่องคนแรกคนเดียวนะครับ ของทางสาขาที่ที่จองได้ iPhone สิบห้า Pro ตอนนั้นนะครับ ก็เลยดูเงียบๆคิดว่าเราก็ร้านเปิดเช้าด้วย แล้วลองไปเดินตะเวนถามดู ผมเดินไปปรากฏว่า มีของจริงๆครับ แต่เป็น สิบห้า Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สีทะเลทรายนะ ก็ซึ่งซึ่งผมจะซื้อก็ซื้อได้เลยนะ ซึ่งผมจะซื้อก็ซื้อได้เลย ก็แต่ติดใจตรงนี้มัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกมันน้อยนะครับผม แล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่เอานะ ตัดสินใจไม่เอา เพราะเขามีหลุดจองมาเครื่องหนึ่ง หลังจาก เอ ไอ เอส แล้วนะครับ ผมตัดสินใจไม่เอานะครับผมไปไปเดินที่ True นะครับผม ไปเดินที่ True ที่ศูนย์ราชการ ปรากฏว่าของอ่ะยังไม่เข้า แต่ก็ไม่ได้สิ้นหวังในทีเดียวนะครับ เพราะว่าทั้งสองที่เนี่ยเขาให้เราสามารถที่จะฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าของเข้าอ่ะเขาก็จะโทรกลับมานะ ถ้าเกิดว่ามีของเขาจะโทรกลับมาเลย ดังนั้นเนี่ยก็ยังพอมีหวังนะ ผมก็เลยฝากเบอร์โทรไว้ทั้งสองที่ ก่อนหน้าก่อนไปทำงานมันมีเวลาเหลืออยู่นิดนึง ผมก็เลยเดินไปที่ศูนย์ของโลตัสหลักสี่นะครับ ตรงนั้นก็มีร้านมือถืออยู่ สองสาม ร้านนะหนึ่งคือเป็น เจมาร์ท นะครับสองก็คือมี ทู ดี แท็ก แล้วก็มีเทเลวิทนะครับผม ผมเดินไปไปถามทั้งสามที่เลย ร้านเปิด สิบโมงตรง ผลปรากฏว่าทั้งสามที่เนี่ยก็ไม่มีของเหมือนกันในตอนเช้าครับผม แต่ผมก็ใช้วิธีการฝากเบอร์โทรไว้นะ ฝากเบอร์โทรไว้ เขาก็รับ ถ้าเกิดว่ายังไงเขาก็จะโทรมา ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเครื่องเนี่ยเขาจะโทรมาเลย ปรากฏว่าตอนเที่ยงเขาโทรมาจริงๆครับ ไม่ถึงเที่ยงประมาณ สิบโมงกว่าๆ สิบ สิบเอ็ดโมงนะครับ ผ่านห่างกันชั่วโมงเดียว เขาโทรมาของอ่า True นะครับผม ของศูนย์ ศูนย์ True ดี แท็ก ปรากฏว่ามีของนะครับ เป็น สองห้าหก แต่แต่ไม่ใช่สีที่ต้องการนะครับ เป็น สองห้าหก เป็นสีขาว แล้วก็สี ธรรมชาตินะครับผม พอผมไปถาม ก็เลยบอกว่าเออพักเที่ยงผมเข้าไปเอา ปรากฏว่านะครับพอผมเข้าไปเอาปุ๊บอ่ะ มันมีปัญหาตรงที่ว่าเรื่องการย้ายค่ายครับ นั่นแหละนี่เป็นสิ่งที่ควรต้องระวังนะครับ ถึงแม้ว่าเราอ่ะจะมีตังค์ซื้อ เราสามารถที่จะซื้อมีเครื่อง ถ้าซื้อข้ามค่ายปุ๊บอ่ะ มันจะมีปัญหาขึ้นมาทันที คือยังไงก็ต้องรออนุมัติย้ายค่ายนี่เป็นเย็นวันศุกร์แล้ว เราอยู่ เอ ไอ เอส อยู่ก่อน และสัญญาผมยังเหลืออีกสองวันนะ ถ้าจำไม่ผิด เพราะตอนนั้นเปิดตัวยี่สิบสอง ผมเดินสัญญาเลยวันนี้วันที่ยี่สิบ ไม่ได้ ก็เลยต้อง ถอดใจอะครับก็ก็ทำอะไรไม่ได้อะก็เครื่องเขาก็ต้องปล่อยให้คนอื่นต่อนะครับถึงแม้ว่าลงทะเบียนไว้ก็จะได้เครื่องหรือว่ากว่าจะดำเนินเรื่องเสร็จเขาก็การันตีว่าเราอะจะได้เครื่องในวันอังคารถึงแม้ว่าเราจะเขาจะล็อกเครื่องให้เราก็ตามแต่ในทางปฏิบัติอะผมว่าเขาไม่ล็อกให้หรอกเขาคงขายให้คนอื่นไปแล้วนะครับหรือไม่วันนั้นเขาก็อาจจะหาเครื่องใหม่ทดแทนให้เราก็ไม่ได้ไม่การันตีว่าเราจะได้เครื่องเดิมสีเดิมนี่แหละครับคือปัญหา ข้อควรระวังก็คือต้องย้ายค่ายให้เรียบร้อยถ้าคิดว่าจะซื้อวันที่ยี่สิบ แต่มันก็มีปัญหาคือว่าเราไม่รู้ว่าจะได้เครื่องที่ไหนไงไม่รู้ว่าจะได้ค่ายไหนค่ายเดิมหรือเปล่า แล้วผมก็เลย walk in กลับไปที่เดิมที่ร้าน เจ Mart นะครับซึ่งปฏิเสธผมไปแบบไม่มีเยื่อใยเลยในตอนเช้าผมไปถามเหมือนกันแต่ปรากฏว่า มีของเฉยนะครับมีรุ่นโปรอยู่สองสีก็คือสีธรรมชาติแล้วก็สีดำนะครับปรากฏว่า ผมก็เลยไม่รอละสาเหตุที่ทำให้ผมไม่รออ่ะเพราะว่า คือหนึ่ง คือผมต้องการใช้เครื่องวันนี้แล้วนะครับไม่มีเครื่องใช้นะคือใช้เครื่องเก่ามาเนี่ยมันติดติดดับดับลำบากมากแต่มันก็ยังใช้ได้นะครับ iPhone สิบ นะครับเป็นเครื่องสำรองนะ ผมผมขายสิบห้าไปไงรีบขายมือสองให้คนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกวิธีขายอีกทีเดี๋ยวค่อยคุยกันที่หน้านะครับปรากฏว่า พอได้ของมาปุ๊บอ่ะ ก็ยังไงมันต้องซื้อวันนี้แล้วอ่ะแล้วอีกอย่างอ่ะสิ่งที่แรกสิ่งหนึ่งที่ผมให้ผมตัดสินใจซื้อที่ เจ Mart ก็คือมันมี cashback นะครับใช้บัตร เอส ซี บี มีส่วนลดอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีมีส่วนลด cashback นะครับผมแล้วก็มีอ่าตัวต่อสัญญาต่อเนื่องของ เอ ไอ เอส เลยนะถึงแม้ผมจะขาดในอีกสองวันนะแต่ในระบบเขาขึ้นว่าผมสามารถซื้อเครื่องได้ต่อได้ได้รับเครื่องตอนนี้เลยแล้วผมก็มีเวลาน้อยเพียงแค่ช่วงพักเที่ยงผมเลยตัดสินใจที่จะเอาตัวนี้เลยได้มาสีดำนะครับผมสีดำเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมารีวิวดีกว่าวันนี้มาพูดเรื่องการ walk in เนี่ยก็คือเป็นประสบการณ์ที่ไปเดินหาเครื่อง iPhone สิบ นะครับปรากฏว่านะครับผมก็รู้สึกนิดนึงอะว่าเราอยากได้สีทะเลทรายแต่มันมีแค่สีดำ กับสีธรรมชาตินะครับผมซึ่งว่าจะต้องเลือกสีไหนปรากฏว่าสีธรรมชาติผมก็ดูมันก็เฉยๆนะมันก็เหมือน iPhone สิบห้าครับแต่ที่ผมเลือกสีดำอะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ผมว่ามันสวยครับ มันเป็นดำจริงๆเลยอันนี้ผมติดฟิล์มหลังมามันก็เลยมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันคือมันดำสวยเลยครับ ผมผมชอบมากเป็นดำเข้มน่าจะเหมาะสำหรับผู้ชายครับสีเข้มๆเลยเดี๋ยวผมจะรีวิวใกล้ๆชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตัดสินใจเอาเลยแล้วก็มันเป็น รุ่นโปรที่ผมต้องการด้วยแล้วก็ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจคือมันต่อสัญญาได้เลยแล้วก็ได้เครื่องวันนี้ได้เลยนะครับแล้วใช้เวลาดำเนินการประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็ได้ของแล้วแล้วก็กลับไปทำงานต่อได้นะนี่แหละที่ทำให้ผมตัดสินใจรับเครื่องตรงนี้ไปหลังจากนั้นเนี่ยเย็นวันนั้นนะครับผมมีงานเลี้ยงเกษียณ มันไม่ค่อยมีเวลาครับทุกคนทำงานแล้วทุกคนก็เข้าใจใช่ไหมเราไม่มีเวลาที่ไป walk in ถ้าใครมีเวลาหรือว่าว่างเวลาพอดีลงทุนลางานวันหนึ่งวันที่ยี่สิบเลยครับผมจากประสบการณ์นะแล้วก็จากการสอบถามหลายๆที่นะของน่าจะเข้าสายๆนะครับไปแต่เช้าว่าแปดโมงตรงร้านเปิดเนี่ยไม่ค่อยได้หรอกไม่ค่อยมีนะครับผมมันมันจะเข้าสายๆแล้วเขาจะดำเนินการของเข้าหรือว่าเคลียร์สต็อกหรือว่าวางแผนในในร้านระบบของเขาไม่รู้แหละมันจะมีของเหลืออยู่นะครับแล้วก็ตกมาถึงมือเรานะ ตอนเย็นผมไปถามอีกทีนะครับที่ Fortune นะครับไปเดินหลายร้านเลยครับไม่ว่าจะเป็น iStudio นะครับไปดู เอ ไอ เอส True Banana นะครับ ปรากฏว่าไม่มีของสักที่เลยนะครับ หมด เขาทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันทุกร้านพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือของหมดแล้วมีคนซื้อไปแล้วก็เลยตอนเย็นเนี่ยไม่แนะนำในวันแรกนะ อีกทางเลือกหนึ่งเมื่อวานนะครับวันนี้ผมอัดคลิปวันอาทิตย์เนาะวันเสาร์เมื่อวานผมไปเดินดูของที่อ่าโรบินสันศรีสมาน ในตอนเย็นแล้วนะครับเย็นแล้วทำธุระอะไรเสร็จไปเดินตอนเย็นปรากฏว่ามีของนะครับหลายที่เลย ผมลองเดินไปดูนะครับที่ช็อป True ปรากฏว่ามีของนะครับผม มีของอยู่เป็นรุ่นรุ่นโปรนะครับก็ถ้าผมตัดสินใจซื้อตอนนั้นก็คงมีปัญหาเรื่องการย้ายค่ายนะครับซึ่งก็การ walk in นะสรุปแล้วนะผมคิดว่าการ walk in นะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะผมเห็นหลายคนนะไปเดินเซ็นทรัลเวสเกตได้ มันมันแล้วแต่แล้วแต่ดวงอะนะครับถ้าคุณมีเวลาที่จะไปเดินผมว่า walk in เป็นทางเลือกที่ดีที่ที่ดีที่หนึ่งเลยแหละนะครับมีของหลายที่เลยนะครับผมที่ผมไปเดินนะไปเดินดูไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส Shop True iStudio สามารถ walk in ได้เลยในวันที่หนึ่งวันที่สอง เดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปถามอีกนะวันอาทิตย์วันที่สามว่าแต่ละที่นะจะมีของเข้าหรือเปล่านะมันก็ต้องเสี่ยงแล้วก็ต้องขยันขับรถขยันเดินนิดนึงไปหลายๆช็อปนะ สรุปนะครับคลิปวันนี้นะครับผมในการที่ไปเดิน walk in ตามหา iPhone ในวันแรกเนี่ยอย่างแรกเนี่ยพอสรุปแล้วว่าการ walk in เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จองเครื่องไม่ทันแล้วก็อยากจะได้เครื่องในวันแรกเลยด้วยความที่ว่าอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวอะไรบางอย่างเนี่ยทุกคนนะก็อยากจะได้เครื่องในวันแรก การ walk in ขอแต่เพียงข้อเสียของเขาคือมันต้องอาศัยเวลานะครับในการที่เราต้องแบบว่า ต้องไปเดินสายตามหาถ้าใครอยากได้จริงๆในวันแรกนะครับยอมลงทุนลางานวันนั้นไปเลยแล้วก็เดินสายทั้งวันมีเปอร์เซ็นต์ได้สูงมากนะครับผม ถึงแม้ว่าร้านนั้นเนี่ยจะปฏิเสธเราแบบไม่มีเยื่อใยในตอนเช้าแต่ในตอนเช้าที่เรารีบไปในวันแรกเราก็มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนไว้นะครับเพื่อที่จะฝากเบอร์โทรเบอร์โทรไว้ให้เขาโทรกลับแล้วก็อย่าลืมย้อนกลับไปถามในร้านเดิมด้วยในเวลาสายๆเที่ยงๆหรือบ่ายๆนะครับผม ซึ่งมันมีโอกาสได้เหมือนผมนะครับแม้ร้านนั้นปฏิเสธผมไปแล้วแต่สักพักเนี่ยเขาไม่ได้โทรกลับด้วยนะอ่าเขาไม่ได้โทรกลับด้วยเพราะว่าเขาไม่รับฝากเบอร์โทรไว้บางร้านก็ไม่ได้รับฝากเบอร์โทรไว้แต่ก็ลองเดินกลับเข้าไปถามอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าก็ได้ของเฉยเห็นไหมครับมันเป็นจังหวะของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะมันเพียงแต่ต้องใช้เวลานะครับและในตอนเย็นของวันแรกจากประสบการณ์ที่ผมไปเดินดูมักจะไม่มีของนะครับหมดเพราะว่าทุกคนนะก็จะกูกันไปทุกคนเลิกงานหลังเลิกงานน่าแวะไปดูหน่อยห้างนั้นห้างนี้ใกล้บ้านใกล้ที่ทำงาน ผมคิดว่าตัวช่องเนี้ยคู่แข่งเยอะนะครับผมแต่ช่วงเวลาที่แบบ แบบกลางๆวันคนกำลังทำงานกันอยู่อย่างเงี้ยครับช่วงนะผมว่าของเข้านะน่าจะคนที่มีเวลาเดินนะน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีโอกาสได้ของสูงมากก็คือในวันถัดไปนะครับหลังวันที่เปิดจองวันแรกเนี่ย ของมันทยอยเข้ามาเยอะนะครับผมผมผมรู้สึกว่าผมไปเดินหลายที่แล้วก็มีของหลายที่เลยนะครับผมเพื่อนๆที่ในเพจเนี่ยก็โชว์ว่าได้ของหลายที่นะครับก็ต้องหมั่นไปเดินดูขอบคุณสำหรับการติดตามนะผมก็มาแบ่งปันประสบการณ์เล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าใครแบบมีประสบการณ์ยังไงจองไม่ได้จองได้จองยังไงหรือว่า อ่า Walkin แล้วได้ไม่ได้ที่ไหนคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปการขาย iPhone สิบห้า bye bye เป็นยังไงขายยังไงให้ได้ราคาสูงนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามที่สำคัญกด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูบ่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ